เอ๋มิราประกาศข่าวร้ายเลิกแฟนหนุ่มแล้วหลังหมั้นได้เพียงไม่นาน ล่าสุดนั้น “เอ๋มิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์ประกาศข่าวร้ายเลิกแฟนหนุ่มแล้วหลังเข้าพิธีกันได้ไม่นาน ก่อนหน้านี้ “เอ๋มิราได้โพสต์ภาพบรรยากาศน้ำตาซึมเข้าพิธีหมั้นแฟนหนุ่มเรียบง่ายสุดอบอุ่นพร้อมหน้าครอบครัว เธอได้โพสต์ข้อความว่าเป็นพิธีหมั้นที่อบอุ่นมากจริงๆค่ะ ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งมันจะเกิดขึ้นกับเรา ขอบคุณพี่เก่งทนายเก่ง นฤบดินทรา ศรีศิวารา พี่ปุ๊ก ที่ลางานออกมาเพื่อเอาแหวนหมั้นมาให้น้อง พี่ชายพี่สาวสองคนที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย นอกจากคำว่าอยากเห็นน้องรวยและเข้มแข็ง พี่แหม่ม ทิพรดา ช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุด ก็มีพี่คนนี้ที่คอย support เอางานมาให้ทำ เอาเงินยัดใส่มือ เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก หนูเอาพี่แหม่มเป็นแบบอย่างมาโดยตลอด ล่าสุดนั้น “เอ๋มิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์ประกาศข่าวร้ายเลิกกับแฟนหนุ่มแล้ว เธอได้โพสต์เศร้ามีคำคมตัดพ้อ งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาถามว่าน้องเอ๋เลิกกับแฟนแล้วเหรอคะ ขอถามนะคะคนนี้แฟนใหม่น้องเอ๋ใช่ไหมคะ เห็นอยู่ด้วยกันตลอดเลยสักพักแล้ว หลังจากนั้นก็เข้ามาตอบว่าหนูกับปุ๊บเลิกกันสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ส่วนอ้ายผาแดงอ้ายมาทำงานค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เช่น ผู้หญิงเก่ง สตรอง มักผิดหวังในเรื่องความรักน่าจะจริง ติดตามข่าวเอ๋กับอดีตคนรักแรกๆ ครั้งนี้ครั้งแรกที่จะเม้น ขอเป็นกำลังใจให้เอ๋นะ หากคุณเอ๋มีความรักใหม่อีกครั้งก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ มีความสุขมากๆ สมหวัง เราติดตามคุณตั้งแต่มีข่าวกับอดีตคนรักเก่า